เริ่มเกมครับ เปิดเข้ามา แทงได้เลยครับจังหวะนี้จี้เข้าไปแล้วครับแทงมาอย่างนี้นะประตูเปิดไม้ติดผู้เล่นของยิงทำไมโอ้ ลูกที่ห้ามาแล้วครับมัธยมวัดหนองจอก ราชวิทยาลัยครับพบกับสายมิตรศึกษาครับ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาครับ เปิดเข้าไปโอ้ย มาเลยครับลูกที่หกครับ เปิดยาวๆมาเทพศิรินทร์ โมงอ้าวโมงไม่ดีครับมาเข้าทางหนองจอกยิงไปโอ้ยล็อกโอ้ มัธยมวัดหนองจอกครับมาอีกแล้ว โอ้หาบอลไม่เจอเลยครับเทพศิรินทร์นนท์ เทพศิรินทร์นนท์นี่อืม ล็อกหลบเจอปั๊มอย่างได้ครับเทพศิรินทร์นนท์เดินเจอมัธยมหนองจอกเอ้าไปเข้าทางมัธยมวัดหนองจอกยิงไหมเรียบร้อยครับโอ้โห แปดประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับโอ้โห โอ้ยิงแบบนี้นี่ คู่แข่งนี่ยังไงครับ ทดเวลาในครึ่งเวลาหลังหนึ่งนาทีครับหลังจากนี้ลูกที่เก้าโอ้มาไม่มาโอ้โห โอ้ เก้าศูนย์ครับ มาง่ายๆครับอ้าวจับบอลเกือบไปแล้วครับ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นเทพศรินทร์นนท์ครับแพ้ให้กับมัธยมวัดหนองจอกไป